สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีพาพี่น้องนะครับ มาเบิงหญ้าแพงโกลานะครับ ที่เฮาปลูกไว้เป็นท่อนพันธุ์นะครับ บวกกับเฮ็ดแห้งพร้อมนะครับ ผมก็สิให้พี่น้องได้เบิงหญ้าแพงโกลานะครับ ที่เฮามีการบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะดีบวกกับการให้น้ำให้ปุ๋ยค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับ อันนี้หญ้าแพงโกลาที่เฮาตัดแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเพื่อที่จะ อ่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นแพงโกลาแห้งนะครับแพงโกลาก้อนนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยเราบ่ได้มีเครื่องจักรที่เฮ็ดให้มันเป็นก้อนเราก็เลยตากไว้จั่งซี้แล้วเราก็จะหอบ เก็บไว้ในกล่องเฟียงนะครับ เก็บไว้ในคลังอ่าเฟียงของเรานะครับ ผมนี่ครับ แล้วก็ผมลองทดลองแล้วนะครับงัวกินค่อนข้างจะดีเลยนะครับอ่าอันนี้คือหญ้าแพงโกลาแห้งนะครับ อันนี้คือหญ้าแพงโกลาสดนะครับ ที่เราอ่าตัดให้งัวกินบวกกับ เฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์จำหน่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับย่างเบิ่งอ่าแปลงหญ้าแพงโกลานะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ผมอ่าให้กับเกษตรกรที่สนใจอยากเข้ามาอ่าซื้อเป็นหญ้าสดให้งัวกินนะครับ หรือซื้อเป็นท่อนพันธุ์นะครับเราก็จะมีการเตรียมไว้ให้กับเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับหญ้าแพงโกลางามๆนะครับ พิกัดนะครับผมอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สี่ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด เดี๋ยวผมสิถิ่มช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้อีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้องสนใจพี่น้องก็โทรมาสอบถามหรือเข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนก็ได้นะครับอ่าหญ้าแพงโกลาเขียวๆงามๆนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับคันพี่น้องอยากได้หรืออยากเบิ่งหรืออยากศึกษาก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อ่าหญ้างามๆนะครับ ช่วงแล้งๆนะครับงัวก็กินค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เอาให้กินเท่าใดนะครับก็หมดเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นน้อยอีกสเต็ปหนึ่งนะครับหญ้าแพงโกลานะครับแห้งตัดนะครับแห้งแตกดีมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับหญ้าในนะครับ แต่ว่าผมก็ มองว่าหญ้าสองชนิดนี้ก็ดีทั้งสองนะครับทั้งหญ้าในก็ดีนะครับแพงโกลาก็ดีนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักนะครับ แต่ว่าผมก็ ว่าแพงโกลาค่อนข้างที่จะ เฮ็ดแห้งได้นะครับ แล้วก็มันพอเราเฮ็ดแห้งนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหอมพร้อมนะครับ แล้วก็บ่แข็งปานใดนะครับงัวกินดีมากๆเลย เพราะว่าผมลองทดลองเฮ็ดแห้งแล้วนะครับงัวกินดีมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วๆนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับหญ้าแพงโกลานะครับ มันทนต่อการเหยียบย่ำพร้อมนะครับ พี่น้องครับ เวลาที่เรา เหยียบมันนะครับ โดยโดยเราไปตัดหญ้านะครับ แล้วเราไปเหยียบมัน บ่กี่มื้อนะครับ มันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้อีกคือเก่านะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของหญ้าแพงโกลานะครับ หรือว่าพวกหญ้าในก็คือกันนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งทั่วๆนะครับ อันนี้คือหญ้าเราก็มีการบำรุงรักษาโดยการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับ ที่สำคัญการที่เราปลูกหญ้านะครับ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำนะครับ คันเราขาดน้ำนะครับ แน่นอนครับว่า อ่า หญ้าของเราก็มีการเจริญเติบโตที่ช้าลงนะครับ อ่า นี่นะครับ คันพี่น้องนะครับสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เพราะว่าฟาร์มเรานะครับก็เปิดให้ครับ ทุกๆคนนะครับได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันพร้อมนะครับ อ่า นี่แหละครับ หญ้าแพงโกลางามๆนะครับผม ผมเอามือสัมผัสนะครับก็สามารถสัมผัสได้หรือเอาเหยียบย่ำนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ มื้อต่อมาก็สามารถที่จะฟื้นฟูกลับคืนสู่ปกติได้นะครับ ผมใช้มือเปล่าในการสัมผัสนะครับก็บ่ได้คายหรือบ่ได้รู้สึกเจ็บหรืออิหยังทั้งนั้นนะครับผม หญ้าแพงโกลาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ผมก็แนะนำอยู่ครับ อ่า เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีโปรตีนสูงพร้อมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันน้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ